สวัสดีฮะวันนี้เราอยู่ด้วยกันกับ7บาปแล้วก็ PVP ขั้นสูงนะฮะโดยที่วันนี้เราจะพาอลิซาเบธแสงตัวใหม่มายำกับทีมแสงล้วนนั่นเอง ทีมแสงล้วนของเราได้แก่อลิซาเบธแสงตัวใหม่นะฮะป๋าแสงบันแสงซับด้วยเซลดิสเฟสเพราะว่าเรามีบันแสงคอยแจก debuff แล้วก็ตัวอื่นคอย stack debuff ให้กับบันแสงนั่นเองนะฮะเซตการ์ด artifact นั้นจะใช้เป็นเซตเพิ่ม CC ไม่เอาเพิ่ม status ตาม debuff แล้วกัน แล้วก็อุปกรณ์เลือดปองทั้งหมดไปเลย อยากได้ CC ที่มันสูงๆ อยากเปิดก่อนแล้วมันจะได้เปิดก่อนจริงไหม ก็ไม่หรอก เพราะว่าเดี๋ยวนี้ CC มันสูงกันทุกคนอยู่แล้วป่ะไปอาหารที่กินก็เพิ่ม CC ไปเลย แล้วเรามาดูกันว่าสำหรับ 5 รอบนี้เราจะดูตัวละครเราถูกกระทำชำเราได้ <laughs> ดูตัวละครเราถูกกระทำชำเราได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะไปลุยกันเลยดีกว่า ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่าไม่มีการ test ทีมมาก่อนแต่อย่างใดเลยนะฮะ เท่ากับว่า เราจะเล่นตามที่เราพอจะคิดได้พอสังเขปแล้วกัน โดยที่เราเนี่ย จะเก็บ stack ของมาร์กาเร็ตเนี่ยไปใช้ให้มันแบบเขาเรียกว่าไงอะ ไปใช้ให้มัน ต่ำสุดไม่ใช่สิ ไปใช้ให้มันมากสุดละกันประมาณนั้นละกันเนาะ ใช้มันต่ำสุดต่ำสุดยังไงวะ เนี่ยมีเรื่องเล่าเว้ยคือเราอะ คือมันเราเปิดไป600แล้วได้แล้วใช่ไหมอันนี้ไม่ได้ขิงนะจะมาเล่าคือพอมันครบ600แล้วเนี่ยมันมีตั๋วจากการได้ฟรีอีก2ชุดก็คือ20ใบใช่ไหม และทีนี้ พอมัน20ใบแล้วเนี่ย มันก็กลับกลายเป็นว่า เป็น600 660ถูกปะ อ่ะเราก็เลยแบบว่าเกิดอาการเสียดาย ใช้ว่าเสียดายได้ไหมก็ว่าเสียดายแหละอีกนิดนึงก็จะแบบว่าครบ900แล้ว เราก็เลยทำการที่จะ เรียกว่าไงอ่ะ เราก็เลยทำการเขาเรียกว่ากดต่อไปให้ถึง900อ่ะ แล้วทีนี้พอมันถึง900ปุ๊บนะระหว่างทางนะ240เพชรอ่ะ ไม่มีพระแสงสวรรค์สลวนอะไรออกเลยเว้ย โคตรเจ็บใจเอ้า เซ็งว่ะ ลืมไปว่าโดนล็อกหัวนะมัวแต่คุยเห็นปะ เนี่ยนะพอมัวแต่คุยแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะทุกคนอย่ามัวแต่คุยนะบอกไว้ก่อน แล้วเราก็ได้ไปชุบป๋าแสง คิดว่าไม่น่ารอด คิดว่านะคิดว่า เราจะใช้เป็นป๋า รอดไหมนะ ป๋าตี เบ็ดแล้วก็ป๋าหมู ป๋าหมูมาเลยป๋าหมูมาเลยอายไตบ่ไตบ่ เฮลเขาอันติ1แล้วอันนี้ก็ไม่ได้ตั้งท่าใช่ไหมเราจะ เบ็ดเราก็ตีไม่ได้อยู่ดีปะเราจะตีเพื่อเก็บเอา2 stack แล้วก็ตี เฮ้ยเอาลืมว่ามันมีขั้นกลางอยู่อันนึง มันมีขั้นกลางอยู่อันนึงดูดิ ลืมกะจะใช้ป่าขั้น3แย่มาก ตายปะเราตายเองแน่แล้วอู้โมเดลคุย <laughs> แย่มาก ลดเกรดปะไม่ลดเกรดเราน้อย แล้วก็สแต็กเราไม่เต็ม แย่ที่สุด แตกเลยดูดิ กัดก่อนเต็มหัวรอดได้ไงวะไม่รอด ต่อให้รอดก็ไม่น่าจะถึงเท่าไหร่ดูทรงแล้วอะ ก็น่าจะแตกอยู่ดีอะ ต่อให้รอดอะนะ ดูเบ็ดดูเลือดเบ็ดดิ ปั๊บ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 เรียบร้อย การ์ดเรามีกี่ใบวะนะ แล้วเขามีนันนาชิครบเลยไงประเด็น เออเฮ้ออันนี้คืออ๋อ ได้ไหม ป่าเราก็ตายอยู่ดีเพราะป่าเราอยู่ในโหมดอันนี้อยู่ ก็จะเหลือแค่เซลดิตกับอีกตัวหนึ่งหรือไม่ก็เหลือเฮลด้วยซ้ำ ไม่เหลือเว้ยเพราะว่าตายพร้อมกัน ไง จะยอมตายไหมมันเกียรติดำรงขอขั้น3โอ้ โดนลดแรงสิเนี่ย เฮ้ยเขียวกับฟ้าเว้ย สู้กันขาดใจเลยนะบอกก่อน สู้ขาดใจเลยนะ เป็นการสู้ที่แบบสู้สุดชีวิตมาก มาอีกมาอีกมาอีก ไอเชี่ยมันรวมการ์ดว่ะ ไอเชี่ยมันลดแรงอ่าฮะ ขั้น3โอ้โหเจ็บจี๊ดเลยเธอจ๋า แตะไปก่อน เป็นการยื้อที่แท้จริง2 เกต2 turn อาทีนี้เรารอดแล้วแหละ2 เกต2 turn โอ้โหการ์ดมันที่มันรวมมันเป็นการ์ดเงินด้วยประเด็น และการ์ดเรามันเป็นการ์ดอะไรการ์ดอะไรก็ไม่รู้ การต่อสู้ระหว่างชายแท้นะฮะ เฮ้ย การ์ดขั้นหนึ่งไม่มีอะไรลบเกตเราแล้วแหละ ไงสุดยอดโอ้ชายแท้ สำหรับใครที่สงสัยนะฮะว่าตัวของล็อกซี่บ้าคลั่งเนี่ยควรเปิดไหมสำหรับปีใหม่นะเรามองเลยว่าถ้าเพชรไม่เยอะพอหรือไม่อวยมากพอเนี่ย เก็บเพชรไว้ตู้เฟสตู้หน้าดีกว่า ขณะนี้เราโอ้ชิปหายแล้ว <laughs> เจอเป็นฟูแองจ้า เจอเป็นฟูแองจ้า เราขอตีอีนี้ให้มันตายไปก่อนได้ไหม มันจะตายปะวะ เก็บ stack ให้มันครบไปก่อน ตายดิ ถ้าไม่ตายเจอมันล้าง debuff น่าเบื่อมากเลยนะ ไม่ตาย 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 แสงลดแล้วไงอ่ะ เห็นปะเฮ้ย อย่างน้อยก็เหลือนิดนึงก็ยังดี เพราะว่ารอบหน้าเบ็ดเราก็ skill skill แบบ เกือบดีอ่ะ skill เกือบมาขั้น3แล้วอ่ะ พอมันเจอล้างก็จะแบบ เราก็จะเล็งแต่มาการเล็ตเลยนะ เพราะมาการเล็ตเนี่ยเป็นตัวแก้ทางสาย debuff เลยนะ แล้วถ้าเราจะไป stun อลิซาเบธเนี่ย มันก็ stun ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมาการเล็ตเนี่ยการ์ดมาอีกน่ารำคาญเนี่ยปะ เราจะเล็ง มันจะตายปะ stack ครบ มันจะตายไหมวะ กลัวไม่ตายยังเลย เพราะว่าอีเบ็ดมันก็น่าจะใส่ทาเมียวแดงบ้าลืมดูทาเมียวแดงจริงฮะ เสี่ยงชีวิตเนาะ งง ตอนนี้งงไปหมด ตายปะ ตาย ตาย เอาให้ตาย เย็ด ไม่ตายโอ้ย
Hello, motherfucker.
ไม่ตายเลย เนี่ย ชีวิตมันช่างน่าเศร้า จะยอมตายไหมมันเกลียดลง <laughs> กูตายเองไม่เป็นไร กูตายได้ อย่างนั้นแหละ เราควรจะเปลี่ยนให้บันแสงซับทาเมลแดงดีป่าวะ ไงล่ะ ชุบไม่ได้ด้วย ตัดไปเป็นเพลิงสุดท้ายซะก่อน มันชุบว่ะ มันชุบ แล้วก็ ยังไงดีวะ เก็บไปรอบหน้าก็ไม่ได้ เพราะว่ามันหมดไปแล้ว เราโดนระงับการฟื้นฟูอยู่ เราโดนระงับการฟื้นฟูอยู่ เอ้ย ไม่ใช่ระงับการฟื้นฟู โดนระงับ5อยู่ เหลือไว้ทำไมวะ เหลือไว้ เข่าอ่อนไปพร้อมกันไป มองหาแมวก่อน อ่ะ มาแต่เบ็ดแล้ว เราว่าเราน่าจะแตกอยู่ดีอ่ะ เอาง่ายๆ คิดว่าเราน่าจะแตกอยู่ดี สู้หูกันตาม โดนลดเกรดปะเนี่ยโดนแน่เลยว่ะ เฮียแล้วมันมี2ตัวดูดิ มันมี2อัน ulti อ่ะ ulti 5 ulti 1แล้วก็ตีขั้น2ไป stack เต็มนะฮะ โอ้ damage จุ๋มจิ๋มมาก เป็นไงล่ะ damage อย่างจุ๋มจิ๋มเลย เด้งเลือดดีมากเลยนะ เป็นการสู้สุดชีวิตมากสำหรับ fight นี้สู้สุดชีวิตสุดๆ รอบที่3ฮะเจอทีมเดิมไหมเนี่ยไม่เจอเจอเป็นอโน เราจะใช้ step เดิมเลยก็คือแบบนี้แล้วก็ ไม่อยากรีบใช้ skill เบ็ดอยากจะเก็บไว้ stun มากกว่า เพราะฉะนั้นหรือว่าควรใช้ไปดีวะ ก็เป็นแบบนี้แบบนี้แล้วก็ อยากใช้ skill เดี่ยวให้มากก่อนเพราะว่ากลัวที่มันจะ ติดกัดก่อนมากเกินไปเข้าใจปะ แต่อย่างว่าช่างมันเถอะเนาะเราไม่เคยเล่นทีมนี้เราบอกแล้วว่าเราเอามาแบบ ยำมือยำตีนเล่น คือมันลด damage 50% ตอนเริ่ม turn ได้ไง เห็นปะคือถ้าเราใช้ skill หมู่หมดเนี่ยก็จะลำบากพอสมควรเลยทีเดียว สมควรนั่นนายเลย และยิ่งเราเจอเทียด้วย ดีนะเทียที่เจอกับบัน ทำให้ไม่ค่อยติดคลิ เนี่ยเห็นปะเราควรเอาทามีเอลแดงมาให้บันใส่จริงๆ เก็บเทียก่อนไหมเฮ้ยไม่ใช่เก็บเบอร์ถูกแล้วเก็บเทียก่อน เทียอันติ3มันจะเก็บยังไงวะ แบบนี้ แบบนี้แล้วก็แบบนี้ เราจะไม่ค่อยเรียกชื่อ skill นะเพราะเราจำไม่ค่อยได้เราจะใช้เป็นคำว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้จะมากกว่า หวังว่าจะเข้าใจกันนะฮะ ไม่เข้าใจก็ดูรูปไปเด้อ ให้มันตายไปก่อนเลย ว่าเทียมันลดต้านขีตั้งการ์ดทอง ฮัลโหล การ์ดทองของอี อันเบโด ใช่ไหมใช่การ์ดทองอันเบโด แบบนี้บันตายแน่นอน 100% คือบันไม่มีชีวิตอยู่ใช้อะไรขนาดนั้นนะดูทรงแล้วต้องใช้ท่าหนึ่งปะ เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย เลือดเหลือ 40,000 แล้วดู <laughs> แล้วดูบัฟบนหัวของอันเบโด ป๊าบเฮ้ยเชียเหลือเฉยเฮ้ย ผิดคาดมากเหลือเฉย ไม่น่าเชื่อยูฮูมาก เป็นไงล่ะตอนนี้กูจะยูฮูเองแล้วนะ นับก่อนที่เราชนะไปกี่รอบวะ ยังไม่ชนะเลยปะ เราชนะไปแล้ววะ ยังไม่ชนะ <laughs> บ้าชนะไปแล้วคือเอาจริงๆอ่ะ เราเล่นทีมอลิซาเบธนางฟ้าก็ ไม่กี่รอบเองนะเรากลับมาใช้ทีมอันโนอันเมโดเหมือนเดิมแล้วนะ จากใจเลย อันโนอันเมโดยังสู้ทีมฟูแองเจิลของอลิซาเบธแสงได้อยู่ อันนี้พูดจริงไม่ติงนังเลยนะ เป็นอะไรที่น่าปวดหัวมากเลยนะที่แบบ เฮียกูต้องมาแพ้อันโนอีกแล้วเหรอวะอย่างเงี้ย ไหนๆก็ได้นะใช้ไปเลย skill นี้น่าจะแรงสุดกว่าขั้นจิ้มขั้น3แต่ก็แรงได้แค่นี้แหละอย่างว่าแหละอันโนมันถึก ถามว่าอลิซาเบธนางฟ้าเก่งไหมเก่ง เก่งเลยแหละแต่มันก็ไม่รู้สิมันตอบไม่ถูกอ่ะมันเก่งแต่มันเก่งไม่สุดอ่ะใน PVP อ่ะ ทีมอันโนต่อให้การ์ดมันมาไม่ดีมันยังมีกัดก่อนของเฮลช่วยไง อีกรอบนึงแล้วเจอเป็นทีมนี้โหจะตีเข้าไหมน่ะ ดูทรงแล้วไม่น่าตีเข้าเลยนะ ตึงมากครับผม ก็เหมือนเดิมนะฮะจะใช้เป็นท่านี้ แล้วก็ ท่านี้ แล้วก็บันตีไปเลยแล้วกันเนาะ เก็บ3 stack แต่ว่าเก็บเบ็ดไว้ที่หลัง ให้บันมันแบบว่าโดนระงับเอฟเฟกต์ skill ไปก็ช่างมัน ถ้าเรามีตัวลบ buff อย่างป๋าเขียวเนี่ยสู้ได้นะอันเมโดอะ ป๋าเขียวสู้อันเมโดได้แต่ว่า ตัวของทีมอื่นๆมันก็จะแบบว่า สู้ยากเพราะป่ามาลบทั้งหมดใช่ปะล่ะ ส่วนรีวายลบทีละการ์ดใช่ไหมริมูรุร่างอันร่างใหม่ก็จะลบทีละการ์ดเหมือนกันตอนใช้ตอนเข้า turn ตัวเอง แบบนี้แล้วก็ มันติดระงับอยู่ดีอะ แต่ว่ารอบหน้าเราได้เกรด ถ้าเราไม่ตายเองก่อนนะ รอบหน้าเราได้ถ้าไม่ตาย เราโดนระงับเพิ่มเนี่ยว่าลืม <laughs> ระงับเพิ่มแต่ว่าระงับไม่ทับซ้อนกับระงับที่มีอยู่เพราะฉะนั้นเทิร์นหน้าเราได้ถ้าไม่ตายแน่นอนถึงแม้ว่า ถ้าไม่ตายเราจะแค่1ก็ตาม เนี่ยถ้าเราไม่ปิดนะเราโดนปิดเองนะ ถ้าเราไม่ปิดเราโดนปิดเอง เพราะว่าเนี่ยเจอกะโหลกไป3กะโหลกแล้ว4กะโหลกแล้ว เราจะใช้ท่า นี้ไม่ใช่ต้องใช้ท่านี้ แล้วก็ท่านี้แล้วก็ท่านี้ ไม่รู้นะ ไปดูกันเอาเองว่าท่าไหนเป็นท่าไหน ตีไม่เข้าเห็นปะเพราะมันมีไอ้นี่อยู่ มันมี มันมีไอซ์อยู่ด้วยดูดิ300,000ยังตีไม่เข้าเลยนะ บ้องมากบ้องเวอร์ แล้วก็มีนานาชิติด buff ให้อันเบโดอีก อันเบโดไม่ตายเห็นปะแล้วก็โดนระงับไป นานาชิเนี่ยโคตรโกงเลยนะบ้องตรง แต่ไม่เป็นไรเรามี stun แต่คิดว่าบันน่าจะตายในรอบนี้แล้วแหละ น่าจะปากะโหลกปะปากะโหลกจริงเหรอ เก็บอันเบโดให้ได้ตัวอื่นช่างมัน ตัวอื่นช่างมันไม่ได้ดิตัวอื่นทำช่างมัน แล้วเราก็จะแปะไปแบบ อีกแล้วเหรอ ไม่ได้สตันไปก่อน สตันแล้วก็แปะแล้วก็ตี ตายปะไม่ตายดูดิตีไม่เข้าเห็นปะ สุดยอด เบ็ดอยู่กับทีม7บาปไม่ค่อยคุ้มว่ะสำหรับเราอะ อันนี้ยังไม่ได้สรุปนะ อันนี้คือแบบว่าพูดให้ดูแบบไอ้นี่เลยนะ พูดให้ดูแบบหน้างานที่เล่นนะตรงนี้เลยนะถึงบอกว่าไม่คุ้มอ่ะคือมันไม่คุ้มจริงๆ มันอาจจะไปกับป่าเขียวดีก็ได้ป่าเขียวดัดลอสใช่ไหมป่าเขียวดัดลอสอย่างนี้แต่ทีนี้มันอยู่ณปัจจุบันเนี่ย ยังไม่เห็นว่าชนะอันโนได้เลยนะเนี่ย อีห่าลากเอ้ยตีรัวยิกเลยมึง ไม่เป็นไรกูสู้ชีวิตมา พูดคำเดียวว่ากูสู้ชีวิต ยังไงการ์ดกูก็เหลือโล่งการ์ดโล่งแน่นอนรอบนี้มา <laughs> อ่ะ รับไปซะกินวงแขนของข้า เนี่ยแล้วตีไม่เข้าเห็นปะ ไม่เข้าไม่เข้าเลย เนี่ยดูดิ ขนาดมีกะโหลกอยู่แค่อันเดียวนะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ใช่ไหม ร้องมาร้องมาร้องมันออกมา นั่นแหละ ร้องมันออกมา ร้องไห้ขนาดเบ็ดกูเต็ม stack 4 stack กูยัง ทำได้แค่ stun อันเบโดอะ ยังไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่า เก็บอันเบโดได้คิดดู โอ้ไอตายแล้วเชี่ยไอตาย ไอตาย thank you and you เดี๋ยวมาดูขั้น3กันว่าจะรอดไหม และนานาชิก็ขยันไป buff ให้อันเบโดมาก การ์ดมึงไม่คิดจะขึ้นมือหน่อยเลย ฮะ ฮะ การ์ดอันเบโดมึงไม่คิดจะขึ้นมือหน่อยเลย เราควรที่จะไป เราควรที่จะเก็บใครก่อนดีวะ เก็บนานาชิก่อนเลย กูเก็บนานาชิก่อนเลยกูไม่สนแล้ว เพราะว่า buff นานาชิมันน่ารำคาญ อาวุธบวกเอกลักษณ์บวกอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วมันน่ารำคาญมาก เอาละครับการต่อสู้ กันแบบตัวต่อตัวของเหล่าผู้มีปีกทั้งหลายนะฮะไม่ว่าจะเป็นปีกขาวและปีกดำ ชึบไปไง พอไม่มีนานาชิ พอไม่มีนานาชิเท่านั้นแหละเป็นยังไง ใครถามว่าซับอันโนทำตัวอะไรดีนานาชิฮะไปหามาให้ได้ น่ารำคาญจริงๆเวลาบัฟขึ้นหัวเนี่ย มันมังงึกมังงักมาก มันเป็นตัวที่โคตรมังงึกมังงักเลย แต่เราก็ตายอีกแล้วครับ มันมีตั้งท่าอยู่ด้วยไงไม่ตีได้ไหม ไม่ตีได้ปะ เราสู้ชีวิตเราเหนื่อยมากเลยเนี่ย ตายซะตีเธอวายละแม่คุณ มาฮะ รอบสุดท้ายกูเจออันโนอีกแล้วจ้า แต่ต้องอย่าลืมนะฮะว่าเบ็ดมันเจอน้อง น้องชื่ออะไรนะน้องชื่อกีเลนเรามาร์คหัวอยู่ ทำให้ต่อให้โดนโอ้ดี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 ต่อให้โดนยั่วยุนั้นก็ไปตีมันอยู่ดีอะ เอาเป็นว่าคลิปนี้สามารถตั้งชื่อคลิปว่าอย่าหาทำได้ไหม อย่าหาทำจริงๆถ้าไม่ว่างพอเหนื่อย เหนื่อยมาก เราตีหมู่ได้ไหม ตีหมู่ใช่ไหมตีหมู่แล้วก็โอ้ เหมือนรู้ว่า เหมือนคุณรู้เหมือนคุณมันรู้
気にしないで。
เราไม่สามารถสตันอันเบโดได้นะเพราะว่าเบ็ดเจอกีแลนมาหัวอันนี้คือข้อดีของทีมนี้เลยนะทำให้อันเบโดไปเคาน์เตอร์ตัวอื่นตลอด กลับกลายเป็นว่า นั่นแหละฮะเราไม่สามารถที่จะถอนตั้งท่าอันเบโดได้ ยกเว้นเราจะมีถอนตั้งท่า2ตัว เพราะว่าอันเบโดมันมาแค่ตัวเดียวถูกปะ ถูกกูถามใครเนี่ย อันเบโดตายแล้วเหลือเฮล แล้วนานาชิก็จะลงมานี่อีนานาชิเนี่ยน่ารำคาญมากเลยนะ เราควรไปเก็บ ต้องเก็บกีเลนให้ได้ก่อน
うぬぼれるな。
ต้องเก็บกีเลนให้ได้ก่อน มีคนถามเราเหมือนกันนะว่า มาการเลตก็เป็นนางฟ้าทำไม มาการเลตมันถึงไม่ยืนแบบไม่บินแบบนางฟ้าตัวอื่น อันนี้คือข้อสงสัยที่มีคนถามมาเราก็สงสัยด้วยเหมือนกัน สงสัยเรื่องที่แบบว่า จะว่าไม่น่าสงสัยก็ไม่ใช่เพราะนี่ก็สงสัยเหมือนกัน ตายปะ โอเคตาย เราไม่เจอกีแลนอีกต่อไป อ่ะต่อไปเรามาสตัน ตันปะยังไม่ชุบเพราะฉะนั้นโดนสตันแน่นอน อันติมาปัญญาเกิดอันติเตลิดจะเกิดปัญญานะครับโอฮิว เราไม่เจอล้างบัฟเอ้ยไม่เจอล้างบัฟว่าไม่เจอล้างเกต เราจะอันติก่อนอันติก่อนแล้วก็ตีไปหวังว่าจะจบเนาะ นานาชิไปบัฟตัวอื่นอีกแล้ว อันติเบามากเพราะว่าอันติแค่2อยากจะได้สักอันติ3ไงเลยกดต่ออย่างที่บอกไปอยากกดต่อให้ได้อันติ3เพราะว่ามันจะมีลด damage ให้ทีม 20% เว้ย เราอยากได้ตรงนี้แหละ แต่ทีเนี้ยมันไม่ได้ให้เราไงโคตรเศร้าเลย ขอการ์ดเบดอีกอันนั่นแหละ จะชูแสงปิดคลิป ผมจะชูแสงปิดคลิปให้ได้ไหม ขอตีหน่อย จะตายปะวะ เอาเป็นขั้น2แล้วกัน แบบนี้แล้วก็ปิดคลิปไปเลย สรุป ปิดไม่ได้ เพราะว่าตี damage ไม่ผ่าน กูว่าแล้ว <laughs> กูว่าแล้ว damage ไม่พอ <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย เบรกหน้าแหกเลย ไปหวังว่าอันนี้น่าจะปิดได้จริงๆแล้วแหละ น่าจะปิดได้ 100% แล้วเนาะ ต้องแบบนี้แหละสำหรับคลิปการลุมระยำแสงล้วนนะฮะ ก็เป็นไปได้อย่างเรียกได้ว่าทุลักทุเลนะ แล้วก็น่าสงสารเป็นอย่างมาก สู้อันโนไม่ไหว อันโนที่ฟูจริงๆอะไม่ไหวนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นอันโนที่แบบเป็นคนเล่นที่เขาเซียนๆเนี่ยสู้ไม่ไหว ถึงแม้ว่าแต่ก็หลายทีมอยู่นะ ฟูนางฟ้าก็สู้ไม่ได้ อันนี้คือหน้างานนะ คลิปนี้ 5 ครั้งนะ นางฟ้าสู้ยาก อันโนสู้ยาก ก็เป็นทีมคอนเทนต์เฉยๆแล้วกันเนาะ ไม่ต้องไปหาเล่นเป็นจริงเป็นจัง ถ้าจะเล่นเบ็ดแสงตัวนี้ก็เล่นเป็นฟูนางฟ้าล้วนไปเลย เบ็ดแฝงมาเอล มากาเลตหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ซับด้วยทิสตัน หรือไม่ก็ซับด้วยในด้านของเอลาเต้เขียวนะฮะ ก็ว่าไป ส่วนถ้าจะเล่นกับ7บาปก็แนะนำเป็นพวกแบบปลาเขียวดีกว่า ปลาเขียวหรือไม่ก็ปลาเขียวกับบันแสง พวกนี้7บาทมันก็ดัดลอด พวกนี้ก็ช่วยได้ เพราะมีห้ามฮิวใช่ไหมอ่ะ ก็ประมาณนั้นแหละฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ วันหยุดผ่านมาก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะฮะ อากาศค่อนข้างแปรปรวน อย่าตากแดดเยอะ เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวประกาศหนาว เดี๋ยวประกาศไม่หนาว อะไรของกรมอุตุก็ไม่รู้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอมีความสุขกับเกมที่เราเล่นนะครับ บ๊ายบาย